มาอีกแล้วเหรออ๋อนี่
อ่า ได้ สองร้อยต้น
ฮะ
ดูดิ
อุ้ยอ๋อ มันเป็นส่วนๆเหรอ อ๋อ ต้องดูตรงไหน
เนี่ยทำเงี้ย เจาะเข้าไปอย่างเงี้ย โอเค อ่ะ หนูไปฝั่งนู้นก็ได้อ่ะ เวลาหนูจะเอาออกหนูต้องบีบตรงนี้ก่อนนะ มันจะใบมันจะได้ไม่
อืม
<laughs> นี่พี่ใช้นี้ไหม นี่จ้ะ
ไม่ต้องมือเลอะแล้ว แล้วก็ยืนนั่งอยู่
น่ะเก้าอี้ข้างหลังบ้านอะ
เนื้อต้องวางเป็นระเบียบด้วยแบบแม่เห็นไหม
ยังไง
แนว เป็นแถวแถวอะ เว้นห่างไม่ต้องเยอะ
โอเคค่ะเชิญ ต้นอ่ะ
ทั้งหมดสองร้อยต้น
สองหมื่นต้นโล
อืม
จะได้โอ๊ย
อืม
จะได้กินกี่ต้น
แต่สองร้อยได้จริง
ไปยังไงไม่หรอ
อืม
มากเลย
โอ๊ย
อยู่สองร้อยต้นโดนโดเตะบอลอัดตายหมดเลย
อืมอย่าพูดอย่างนั้น
ห้ามเล่นบอลตรงนี้
อืม
นี่มีตรงนี้อีก อืม อุ้ย เหมือนเดิม ต้นอะไรเนี่ย
วางหลังด้วย
เออตรงนี้ก็ได้
ไว้เนี่ย
อืม อะไร
ไม่มีอะไรทำไมเขาทำไมไม่เรียกเขามาทำอ่ะ
โอ้เขาจ้างทำไมอ่ะเสียตังค์ทำแค่นี้
อืม อืมดูแบบยากไหม
วางไว้บนนี้วางไว้บนนี้เดี๋ยวแม่เหยียบ
อ๋อ
จะไม่ให้เหยียบไปด้วย
แต่หนูเตะบอลอัดแบบนี้ ไม่เหยียบแต่หนูเตะบอลอ่ะ
ให้หนูปลูกใหม่
อืม
ไม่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 ซื้อเมล็ดมาเพาะเองเลย
นั่นน่ะโยนแล้วขึ้นไม่ค่อยขึ้น <laughs> โยนแล้วไม่ขึ้นก็ ซื้ออย่างนี้มาแล้วกัน เผื่อจะดีกว่า
เหมือนเดิม
ไปพูดอย่างนั้นดิ
ไม่ว่าดินร้านนี้ไม่ดีแน่ๆ
อ้าว
โดนทำไมของแม่
เออโดนตายตัวหนึ่ง ตายแล้ว
อะไร
ไอ้ด้วยมันถอนมาทางรากก็ตายแล้วด้วย
เนี่ย
ไหน ไหนดูดิ อ๋อ วางล่างไม่มี
ตายแล้ว
ไหนลองดูดิ
แม่เอาไปกินเลยแม่
ยัดเข้าไป
ต้องเดี๋ยวได้กินแล้วแม่ต้นหนึ่ง
เตียหน่วยหัวคน
อ่ะเลยหนูจะไปเพาะอ่ะเดี๋ยวแม่บี เนี่ยทำจับฉ่ายให้คุณเนี่ย กวางตุ้งเนี่ย
จับชายทำจากกวางตุ้งเหรอ
ใช่กวางตุ้ง เอาแล้วเหรอเดี๋ยว
ทำจับฉ่ายไม่ได้ทำจากจับฉ่ายเหรอ
ไม่ตูดจะเลอะไหมเนี่ยเธอ
รู้กันหมดแล้ว
ยังไม่ได้เด็ด ยังไม่ได้เอา
ปลาลงไป
ใบเหลืองออก
ไอ้โดชอบกินจับฉ่ายเหรอด้วย ว่าไอ้โดชอบกินจับฉ่ายว่า
น่าตลกตรงไหนวะ
เราเห็นตัวนะ
มันตลกอ่ะมึงขำเหรอก็ไม่อะ ไม่ได้ถามอ่ะ
เด็ดโลเด็ดใบเหลืองเอาออกนะ
ไปเดี๋ยวคือไปไหนไปเนี่ย
ข้างล่างเอาไปข้างล่าง
นี่มันเขาไม่มาแบบดีๆเลย
ไม่ไม่มันก็มาดีแหละแต่ว่าขนส่งกว่าจะถึงบ้านเราที่มาจากเชียงใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ย อุบลมั้งมุกดาหารสักอย่างมุกดาหารสรุปไม่ใช่กรุงเทพ
เก้าอี้
มีที่พับอยู่บนโต๊ะมีไหม แปลงนี้น่าจะเป็นนี่เห็นไหมมันโตขึ้น
โตขึ้นไปได้
อืม
อืมโตขึ้น
เห็นไหมแม่เขาตั้งฝั่งนี้ไม่โตขึ้นแม่ต้องตั้งฝั่งฝั่งนี้ไม่โต
ไม่รู้จะทำไงระหว่างที่ยังอยู่แค่นี้ไม่งั้นก็ต้องเลื่อนมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม
อืมต้องเรียกตรงกลางพี่ว่า
อืม ดีเลยเดี๋ยวปลูกผักอีก กินเลยผักป้าต่อ
อืม
ไม่ช่วยฉันเรื่องงานบ้านเยอะนะ นี่น่าจะเป็นมาข้างนี้ ไปได้ไปฝั่งนี้
ชื่อใส่
อ๋อฝั่งนี้หมดยังไม่ได้จีค่ะ
ได้นะ เป็น นี่นี่แบบมันใส่ได้ไหม
ไหนได้แหละข้างข้างใน
ที่ต้องทำตรงนี้ครับ
ไม่ต้อง
เอาแม่
ข้างในอ่ะข้างในได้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  เดี๋ยวเข้าไป
โรยฟางช่วยอะไรเนี่ย โรยฟาง
ดูทางไหม
โรยฟาง
เอาไปช่วยช่วยช่วยที่ฟาง
เอ๊ะโรยฟาง
ช่วยมันซับน้ำไงรองน้ำอ่ะ
ถามอ่ะ
ถาม
ไม่ได้ถามพี่ไม่ถามแม่
ไม่คุยกัน
เออแม่ไม่เรื่องดู
อ่า
ไม่คุยกัน
เออ
อ่า
ผมถามแม่ถามแม่แม่ไม่เรื่องเลย
อะไร
พี่กากอ่ะ ไอ้ไก่
งานหมด